ช่วงนี้ฝนตกหนัก น้ำขังเต็มไปหมด ลูกน้ำยุงลายก็เยอะ ทำยังไงดี
อ๋อ เอาอย่างนี้สิ นี่ไง มะกรูด สมุนไพรใกล้ตัว ช่วยได้
มะกรูดเนี่ยนะ จะช่วยได้จริงๆ เหรอเซียนเอก
ได้สิเซียนมิ้น ในมะกรูดเนี่ยนะ มันจะมีน้ำมันหอมระเหย เป็นกลิ่นที่ยุงไม่ชอบ ช่วยไล่ยุงได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ สำหรับในหลาย ๆ บ้านที่มีโอ่งน้ำหรือมีถังน้ำที่จำเป็นนะครับ ต้องตั้งไว้ไม่สามารถคว่ำทิ้งได้นะครับ ไม่มีทรายอะเบตนะครับ ลูกมะกรูดเนี่ยแหละ ช่วยได้เป็นอย่างดีเลย ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ และนี่เป็นถังน้ำที่เซียนเอกจำลอง เอาไว้เป็นยกตัวอย่างเช่น พวกโอ่งตามบ้านที่ไม่สามารถคว่ำทิ้งได้นะครับ เราก็จะใช้ลูกมะกรูดนี่แหละนะครับ ไป ลูกมะกรูดนี่เราก็เอาไปคลึงนะครับ ให้น้ำมันหอมระเหยของเขาเนี่ยระเหยออกมานะครับ เราจะคลึงคลึงคลึงให้เขาช้ำนะครับ ช้ำ เมื่อลูกมะกรูดช้ำเนี่ยจะมีกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปคลึงกันเลยดีกว่า เห็นไหม มันจะมีน้ำนะครับ มันจะมีน้ำออกแบบนี้เลย เห็นไหม นี่เราคลึงไปเลยนะ คลึงเยอะๆ คลึงเยอะๆ คลึงอย่างนี้ไปเลย คลึงนะครับ ให้เขาช้ำนะครับ นี่คลึงอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่ เมื่อเขาช้ำนะครับ เขาจะมีน้ำมันหอมระเหยแบบนี้ช่วยไล่ยุงได้นะ ทาตัวก็ได้นะ กลิ่นหอมนะครับ หอมสดชื่นนะครับ แล้วก็ช่วยไล่ยุงได้เป็นอย่างดี มาครับนี่ อ่ะ มานี่ มาที่ถังของเรานะครับ สมมุติอันนี้เป็นโอ่งน้ำนะ ใบขนาดใหญ่ที่เราต้องเปิดฝาไว้ ไม่มีฝาปิด แล้วเราไม่สามารถเทคว่ำทิ้งได้นะครับ เราใช้ลูกมะกรูดที่เราคลึงเมื่อกี้นะครับ จนช้ำแล้วเกิดน้ำมันหอมระเหยแล้ว มาดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเราใส่ลงไป มันจะเกิดนะครับ อ่ะ ดูใกล้ๆเลยนะ นี่ครับ เราใส่ลงไปเลย มันก็จะเกิดพวกเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เห็นในกล้องเห็นไหม เห็น เห็นไหม เห็นน้ำมันหอมระเหยใช่ไหม มันจะเป็นฟิล์มบางๆนะครับ เห็นป่ะ เคลือบอยู่ตามผิวน้ำนะครับ เราไม่ต้องเอาลูกออกนะ เราแช่ไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวน้ำมันหอมระเหยจะค่อยๆกระจายออกมา กระจายออกมานะครับ แช่ไว้ลูกเดียวพอนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะเน่านะ เวลายุงเข้ามาเนี่ย มันได้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยนะครับ ยุงก็จะหนีไปไม่มาวางไข่ แล้วลูกมะกรูดลูกนี้นะครับ ไม่ต้องเอาออกนะ ใส่เอาไว้นะครับ ใส่ไว้สักวันถึง 2 วัน เราค่อยเอาออกเปลี่ยนลูกใหม่นะครับ เพราะว่ากันครับ แล้วที่สำคัญไม่ต้องใส่เยอะนะ เพื่อกันนะครับ กันน้ำเน่านะครับ กันถ้าเราใส่ไว้นานๆเลย เอาลูกเดียวใส่ไว้นานๆ แช่ไว้เลย มันจะเกิดผลไม้เนี่ยมันจะเน่า ลูกมะกรูดเนี่ยมันจะเน่าได้นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะ 2 วันเปลี่ยนที หรือวันเปลี่ยนทีก็ได้เปลี่ยนลูกใหม่นะครับ แต่ไม่ต้องเอาออก เพราะว่าน้ำมันหอมระเหยจะค่อยๆกระจายออกมาเคลือบผิวน้ำนะครับ ก็วิธีนี้นะครับ สามารถช่วยไล่ยุงได้เป็นอย่างดีเลย ป้องกันการมาวางไข่ของพวกลูกน้ำยุงลายนะครับ ยุงลายมาปุ๊บหนีเลยนะครับ เพราะมีกลิ่นของน้ำมันหอมระเหย ก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ไม่มีสารเคมี แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะ มีกลิ่นของมะกรูดเนี่ย มีผลวิจัยของมหาวิทยาลัยวิทยาลัยหนึ่งนะ จำชื่อไม่ได้ มันใช้ได้จริงนะครับ เซียนเอกก็เลยเอามาบอกต่อนะครับ
โอ้โห มะกรูดนี่เป็นสมุนไพรชั้นดีเลยนะเซียนเอก เพื่อนๆ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ